จะใส่ใจ แม่คอยสร้างสรรค์งานมากมายเพื่อให้เราก้าวไกล
บังคมบาทแม่หลวงของปวงราช ประชาชาติชื่นชมสมสมัย พระคุณแม่ชื่นฉ่ำน้ำพระทัย ทรงมีให้ทุกคนบนแผ่นดิน จากวันเก่ายาวนานผ่านฉนำ พระทรงธรรมครองไทย ไปทั่วถิ่น หยาดเสโทแด่ไทยที่ไหลริน ธรณินจารึกผนึกนาน ย่างพระบาทเสด็จไปใต้จรดเหนือ ทะทรงเพื่อปลอบใจไทยสุขสาร เพิ่มข้อมูลศูนย์กลางสร้างโครงการ คือต้นทานเร่งรัด พัฒนา เมื่อ สิบสอง สิงหาเวียนมาถึง น้อมคำนึงร่มบุญอุ่นเกษา ไทยเป็นไทยเพราะเหตุพระเมตตา ปรารถนาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายทองสุขอยู่ศรีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสองพร้อมด้วยข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสอง
จะใส่ใจ แม่คอยสร้างสรรค์งานมากมายเพื่อให้เราก้าวไกล